โทเรียดอง2กระป๋องกับน้ำจิ้มอ่ะ เพลงอะไรวะเนี่ย อะไรเลย สวัสดีค่ะ อ่ะอ้วน Birthday Sale ให้ 3,500 พอนะคะ ปกติ 3,900 นะคุณพี่ ป้ายจรวดเป็นเอี้ยมยีนนะคะ มา ทาบเลยเธอ ใส่อันนี้ดีๆกัน เดี๋ยวแต่งทรงก่อนคุณพี่ <laughs> เป็นเอี้ยมยีนนะคะ เอี้ยมยีน เนี่ยไซส์ชั้น
อุ้ย
เป็นอย่างเงี้ยคุณพี่
มันเกี่ยวยังไงวะ
วางไปเลยเธอตัวนั้นอะ
เกี่ยวไม่ได้
เสียเวลา
โอ้มันต้องติดกระดุมอีก
มีทุกไซส์นะคะคุณพี่จ๋า ก่อนนะก่อนนะก่อน ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวเลย
โอ้ มันเป็นแบบ
ทรงช่างเหรอ
ทรงเด็กช่างไง อย่างเงี้ย
3,500 พอค่ะ ส่งฟรีนะคะ รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกค้าปกติขาย3,900ยังไม่ส่งฟรีเลยนะ
ใช่ปะ
ตอนนั้นน่ะที่เราขายอะ
ใช่ทอมมี่ปะ
ทอมมี่ใช่ปะทอมมี่
อ๋อ ถือดิ ทาบเลย
ขอหัวทรงหัวดีๆก่อนนะอายเขานะเนี่ย
คุณพี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม สวยมาก ตัวนี้ทอมมี่ค่ะบอกเลย หลายพันแน่นอนนะคะในห้าง
ไม่คือบางทีมันก็เป็นหมีไปเลยบางทีมันก็เป็นแบบ
อุ้ยมันตรงนี้ก็เขียนทอมมี่
เป็นหมีเออ
สวยจัง คือทำไมถึงเอามารีวิว เพราะว่าลูกค้าหาเยอะนะคะช่วงนี้ สวยมากเลยอะตัวเนี้ยแยกไว้เลยก็ได้สวยดี
เฮ้ย โอ้โหไม่ <laughs> เต็มที่เลย จามฮัสเซย
โอ้ยสวยอ่ะ
ฮัสเซยฮัสเซยที
สวยมากเลยตัวเนี้ยทอมมี่ รับลูกรีวิวได้ค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ เออนั่นแหละ
วางก่อนแล้วกันอุ้ย
เออวางกันไปแยกนะคะคุณพี่ไปแยกสวยๆทำราคาได้เลย
โหตัวนี้โคตรแบบ
คุ้มมากนะ
ตัวนี้ตัวเดียวก็
ไม่เนี่ยมันตรงเนี้ยมันสวยตรงเห็นไหม
ตัวนี้ตัวเดียวก็แบบว่า
ตรงเด็กช่างอะ
ปลื้มอกปลื้มใจแล้ว
หัวแล้วพี่
จะบอกเลย <laughs> จัดทรงยากมาก
เออแบบจัดทรงแบบ
เอี่ยมมันมีสั้นมียาวปะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีสั้นกับยาวรวมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ลูกค้าแบบ โหสวยมาก
มันรวมเนี่ยคุณพี่
อ๋อมันเป็นสั้นยาวรวม
ใช่ใช่ มีทุกไซส์เลยนะคุณพี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
เดี๋ยวนับจำนวนให้นะคะอันนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยยังไม่ได้ใส่มันมีสั้นกับยาวด้วยนะลูกค้าลูกนึงเอาไปขายรวมกันได้เลยนะคะ
ไปคัดหัวได้เลยเนาะ
ใช่ ปกติขายกันอยู่ 3,900 ตอนนี้ลดเหลือแค่ 3,500 ให้ไปเลย
ใช่ค่ะลดไปเลย400 บาทนะจ๊ะ มันก็เป็นออกแนววินเทจจะได้นะเนี่ยลูกค้าเอียมขาสั้นแบบเนี้ยดูดิ
โห อุ้ยน่ารักจะตายแบบเนี้ย
เออเนี่ยเคยเห็นเขาใส่กันนะ
เหมือนทาทายังอ่ะไอ ยุคทาทายังอ่ะ โอ้โหมันแต่งทรงยากจริงนะเอียมนี่บอกก่อนคำเดียว
พี่ ทรงย่างจริง ลูกค้าเอาอะไร
ฮะ ลูกค้าเอาอะไร ใช่ กางเกงเอวยืด
ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ
กระทิงหมดส้มหมดเหลือซิมบ้า ค่ะ
โทรบอกเขาก็ได้ค่ะเหมือนกันเป็นคอตตอน
ซิมบ้า จ้ะป้ายซิมบ้า
ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ได้จ้ะ
ไป พาลูกค้าไปดู หุยลูกค้าทอมมี่อีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เนี่ยลูกค้าถ้าเราเจอแบบหัวหัวอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้โห ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ทอมมี่ 2ตัวแล้ว
อุ้ย อุ้ย อะไรพี่โจ๊ก How much How much เธอ
3500
เออไง
3500 you know นี่เป็นไงภาษาอังกฤษ จบมาจาก
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด เว้ยนี่เป็นชุดแบบหมีหมีไปเลย
ตัวนี้ก็แบบ ทรงแบบทรงหมีชุดหมี
เนี่ยแบบเนี้ยบางตัวคือ เป็นแบบหมี เต็มตัวค่ะ ลมหนาวมาแล
เออ้เย็นแล้วเนี่ย
ว ขายได้ผู้ชายผู้หญิงเลยปะแบบเนี้ย
อุ้ย ใช่ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ลูกค้าไปคัดตัวสวยๆขายนะกำไรแล้วบอกเลย น่ารัก
มันมีสั้นยาวนะจ๊ะ รุ่นนี้ขอแบบ
มิกซ์
มิกไปเลย ใช่จ้ะ เท่ากัน 2,900
ตัวนี้เป็นทรงแบบไอ้นี่คุณพี่ ช่าง ทรงช่าง
อันนั้นมันยีนเอวยืดนะ อันนั้นมันยีนเอวยืดนะคะ อันนั้นมันเป็นยีน 2,200 ยีน อันนี้พี่เอายีนหรือเอาผ้า ยีนมัน 2,200 ยีนมีป้ายส้มอ่ะ
โอนนาวีตัวนี้สวยเลย เออ
เอ๊ะอะไรคะลูกค้าไปดูก่อน
ยีน มาทางนี้เลยพี่ตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ อยู่โกดังนี้
ในนี้เลยค่ะ <laughs> นึกว่าแบบผ้า เข้าใจผิด
<laughs>
ว้าว เนี่ยลูกค้า หัวผ้านะ เอาไปคัดไปแยกกันเอา
ไปแยกได้เลย รีดนิดเดียวก็เห็นแบบนี้ 2-3 ตัวแล้วเนาะ
รุ่นไหนวะท่าไทยยังเหรอ ยุคท่าไทยยังปะ
เอ้ยอย่าพูดชื่อเดี๋ยวเลยเขารู้ว่าเราแก่แล้ว
<laughs>
เขาเรียกว่ากำลังแซบพี่
ยุคแบบ
วัยเนี้ยกำลังแซบ
อุ๊ย
กำลังอร่อย
ติดกางเกงมาตัวหนึ่งแต่เท่มากเลย เดี๋ยวจะนับให้นะลูกค้าคิดว่าได้เยอะ
เยอะ
เพราะว่ามันสั้นยาวรวม
ถ้าเป็นแบบ สั้นยาวรวมกันมันก็จะยิ่งได้เยอะ เพราะว่ามันชั่งน้ำหนัก 45 กิโลนะคะ เนี่ยทรงแบบนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยเอี้ยมทรงแบบนี้2ตัวเนี่ยคือน่ารักมากเลย
สองตัวแล้วปะ อันนี้ก็แบรนด์นะจ๊ะ ส่งฟรีด้วยนะเนี่ยกระสอบรีวิวโอ้โหคุ้มมาก เนี่ยจ้า
โอ้โหเธอ
เนี่ยค่ะ
เยอะขนาดนี้วะ
นึกว่าผ้า
ปักไข่มุก
ลูกค้าคุ้มมากนะคะแบบเนี้ยดูดิ ต้นทุนตกมา30 บาทเองมั้ง
อุ้ยถึงเป้าไม่รู้เนี่ย
โอ
เพราะว่าอะไรวะ
้
ดูแล้วถ้ามันติดสั้นเยอะมันก็จะได้จำนวนตัวเยอะ
สั้นยาวรวมอ่ะ น่ารักอ่ะ
เนี่ย3ตัวอุ้ยตัวแบบ มันออกวินเทจได้เนาะใส่กับกาง
เออเนี่ย
รองเท้า เปิดให้น้องถ่ายรูปหน่อย นี่อุ้ยน่ารักเนี่ยยีนขาสั้นแต่งขาด โอ้โหโคตรแน่นเลย
ขอบคุณค่ะ
กางเกง ติดกางเกง
นี่แบรนด์อะไรวะ
เนี่ย3ตัวน้องพี่แบบเนี้ย เป็นแบบยาวแบบหมีหมีแบบเนี้ย
ไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะแต่ว่ามีลูกค้าสั่งตลอดนะคะเอี้ยม
ไม่ได้รีวิวเลย
บางคนเขาขายดีอ่ะลูกค้า เอาไปซักเอาไปรีดก็ได้นะจ๊ะ
เนี่ยโอ้ยเธอของเด็กน้อย1ตัว ยีไร
นับก่อนนับก่อนยังไม่ได้นับจำนวน
โอ้โห ตัวนี้สีดีมาก ลูกค้าถ้าเอาไปรีดนิดนึงนะ
โอ้โหรีวิวเอี้ยมยีนนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย
จัดทรงยากนะ
มันจัดทรงอะ รีวาย
เสื้อผ้าค่ะ
โอ้ยเนี่ย
กางเกงเวส
ไอแบรนด์เนี้ยอีกแล้ว
โก้ให้ลุ้นนะคะเราจะเขียนหัวข้อไว้เวสพอยต์ป้ายนี้มีคาโก้ให้ลุ้นพี่ลองอ่านดูรายละเอียดอะค่ะเราจะเขียนไว้เลย
หมีอีกแล้วเอี้ยมหมีเอี้ยมหมี
ต้นรถ669ค่ะ ป้ายนี้จะเป็นเวสพอยต์เรามีคาโก้ให้ลุ้นนะคะ
ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะสินค้ามีเยอะมากเลยลูกค้า มีเยอะเลยเมื่อก่อนขายอยู่ 3,900 นะตอนนี้เราโปรไปเลย
ใช่พี่ลองไปสั่งก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูหาของไม่ได้เลยของหนูหมดด้วยเหมือนกัน
เนี่ย
คาโก้ล้วนใช่ค่ะไม่ของขายเลย
นี่จ้า
อ๋อ จ้าพี่ลองดูได้ค่ะแต่ว่าไม่มีของเลย จ้า
ว้าวนี่ก็น่ารักลูกค้า
ไม่มีของเลยกันดีกว่าพี่ไม่มีของเลย จ้า
เนี่ยค่ะ อุ้ยวินเทจนะเนี่ย
เออน่ารักเนาะทรงอ่ะ เนี่ยพี่มันแบบดูข้างหลังดิข้างหลังมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบหมีหมีอย่างเงี้ยเนาะ
90 ปะ ยุค90ปะ
เออออกแนวแบบแนวหมีแนววินเทจเพราะว่าบางตัวเนี่ยไปคัดไปแยกทำราคาได้เลยพี่
ขอบคุณมากนะคะ
ขายดีค่ะ
จ้ะ มี อีกค่ะมีอีก
มีเยอะค่ะ
<laughs> แก๊ปค่ะลูกค้า แก๊ปเป็นหมีเป็นหมี
เห็นหมีเหรอ
เห็นหมีไหม เห็นหมีหนูไหม
นี่เห็นไหมพี่โอนาวีบลูยีน ก็จะแบบคัดแยกทำราคาเนี่ยหัวผ้าเนี่ย
หุยทอมมี่สองตัวนั้นก็แบบ
โอ้ยคุ้มแล้วค่ะแล้วไอ้พวกที่แบบ
ทอมมี่ใหญ่มาก
ที่ทรงสวยๆอีกอะเธอ
เออ มันเป็นสั้นยาว จริงๆเมื่อก่อนนี้แบบเนี้ยส่งมาตั้งตัวละเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
โอ้โห150หัวผ้าพี่
อืม
ส่งกันอยู่150นะคะ เป็นงานเดิมอันนั้นแต่นั้นเป็นเกาหลีเนาะ อันนี้ต้นทุนยังไม่ถึง50เลยมั้งเดี๋ยวนับให้ดูพี่
อืม
เอาเหรอ แต่หามีแววไหมรีวายสวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปรีดหน่อยยิ่งจะเห็นทรงนะพี่นะอันนี้คือยับ
มันแบบ
ค่อนข้างยับ
มันยับไง
ออกจากกระสอบมา
สั้นปนยาวนี่เราลดให้ลูกละ400นะคะพี่
ออกจากกระสอบมา
อันนี้เป็นงานเดิมนะพี่
แต่งขาดก็มาจ้ะ สวยอะแต่งขาด
โอ้หัวผ้านะพี่พวกเนี้ยถ้าเจอแบบพวกเนี้ย นี่แต่งขาดอีกแล้ว เอาทอมมี่2ตัวมาวางให้ลูกค้าอุ้ย นี่แบรนด์อะไรเนี่ย คุณพี่ใครจะสั่งได้เลยนะคะ
นับ
อ่ะ ตุ๊ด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  วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า50สายนะพี่
โทรศัพท์นี้ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
โทรศัพท์ร้านนี่ดังตั้งแต่ เช้าตรู่ ชอบตัวนี้ว่ะ โคตรเท่
ได้ค่ะมาได้เลยจ้ะ
นี่จ้ะ ลูกค้า สวยมากทอมมี่
add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ ส่ง location ให้
ป้ายมาจ้ะ อ่ะลูกค้า โปรโมชั่นนะคะเอี้ยมยีนแบบนี้ใครสนใจทักแชทมานะลูกค้าให้เลย 3,500 คริสต์มาสยังไม่แน่ใจเลยคุณพี่เดี๋ยวขอดูคิวต่อก่อนนะคะว่าวันนี้มีอะไรลงบ้างนะคะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปต่อไปเลย